สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฉลอม โอ้โห ฉลอมฉลอม กับหมู อ้าว ฉลามกับหมูเต้นดีครับ วันนี้จะ มาพาฝูงสัตว์เรา เดินเล่นกันนะครับ มีตัวอะไรบ้าง มีควายมีควาย มีวัว เดินตามกันไปนะครับวัว วัวกับควายเดินตามกันไปครับ มีควายอีกตัวหนึ่งครับ มีไดโนเสาร์คอยาว มีอูฐ เอาอูฐตัวนี้ เอาอูฐตัวนี้ เดินไปอูฐไป เอาอูฐก็ไม่เดินแล้วครับอูฐขาหักแล้ว อ้าวแน่ไดโนเสาร์มีปีกตัวนี้มังกรนะมังกรมีปีก โอ้เดินกันมั่วหมดแล้วเอาควายตัวนี้ เอาควายตัวนี้ โอ้บนรถเลยครับรถเลยครับ บนรถนี่มีเต็มเลยครับ นี่มีโอราบ มีหมา Pikachu Pikachu เห่าเลยครับนะ Pikachu ตัวนี้นำขบวนนะครับเอาหงายไปแล้วเอาหงายไปแล้วเอาหงายไปแล้ว ไปหาควายควายชนกันนี่ครับเอาควายควายชนกันนี่ครับเอา ควายเอาควายชนกันนี่ครับโอ้โห เน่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 โอ้วหมาล่วงไปแล้ว แน่ มีลิงมีลิงเต้นมารถโชว์นะครับ เอาแน่ เต้นครับเต้นแน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย